สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวมาพูดถึง มุมกลับกันนะครับกับเมื่อวานเราพูดถึงธุรกิจใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงตัวของบุคคลกันก่อนเนาะ ฟังเรื่องคนที่ล้มละลายนะครับ แล้วก็พฤติกรรมกับคนที่กำลังจะ จุดๆนะหรือว่ากำลังจะล้มละลาย หรือว่ากำลังจะเจ๊งนั่นเองเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีตัวเช็คตัววัดอยู่นะครับ วันนี้ผม หยิบมาพูดคุยกับเพื่อนเนี่ยก็จะมีวิธีในการแชร์นะครับ ว่าจะทำยังไงเราถึงจะยากจนเนาะ กับ เราจะรู้ได้ไงว่าโอเค เรากำลังจะใกล้จะเจ๊งแล้วนะครับสำหรับการเงินส่วนบุคคลเนาะ ผมขอเริ่มที่ พูดถึงการฟังเรื่องของคนที่กำลังจะล้มละลายก่อนนะครับกับพฤติกรรมของคนที่กำลังจะล้มละลายเนาะ ในโลกทางการเงินเนี่ยนะครับความเจ๊งเนี่ยไม่ได้เริ่มที่ จากตัวเลขในบัญชี แต่ว่ามันมักจะเริ่มจากพฤติกรรมเล็กๆนะที่เราทำซ้ำๆทุกๆวัน บางครั้งเนี่ยเรารู้ตัวนะครับแต่ก็ไม่ยอมเปลี่ยน บางครั้งเราก็ไม่รู้เลยว่า เรากำลังจะพาชีวิตเนี่ยเดินเข้าไปสู่กับหายนะนะครับ แค่ของคนที่ล้มละลายเนี่ยนะฮะจากคนที่อาจจะรวยนะฮะจากนั้นก็ สู่การร่วงหล่นลงมานะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะหลายคนที่ เคยพังนะครับเคยประสบความสำเร็จมาก่อนเขาอาจจะไม่ได้จนตั้งแต่ต้นเนาะแต่ว่าเขาประมาทนะฮะ อาจจะใช้จ่ายเกินตัวนะฮะอาจจะไม่เตรียมแผนสำรอง ลงทุนในสิ่งที่เราไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจนะฮะพอเศรษฐกิจเปลี่ยน อาจจะเจอโรคระบาดนะครับหรือธุรกิจสะดุด นะฮะทุกๆอย่างก็จะพังคลืนลงมา แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือบางคนนะฮะก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ แต่ว่าอันนี้เท่าที่ดูจากสถิตินะฮะอันนี้ผมเข้าไปคุยกับ ผู้จัดการธนาคารนะฮะธนาคารหนึ่งเนาะแกก็เล่าให้ฟังว่า แซคเชื่อไหมว่า ถ้ามีคนเดินมา10คนเนี่ยจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้นะ ส่วน ที่เหลือเนี่ย มีโอกาสสูงมากที่เขาจะได้รับมรดกนะมาจากตระกูลมาจากคุณพ่อคุณแม่นะก็อันนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าคนที่ลุกขึ้นมาได้ใหม่เนี่ยก็คือมีแค่1คนจาก10นะก็คือ 10% เท่านั้นเอง พวกเขาเนี่ยไม่ได้แค่หาเงินใหม่นะแต่ว่า ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ทั้งหมดด้วยเนาะ บางคนเนี่ยเลิกพยายาม โชว์ว่าตัวเองนั้นมั่งคั่งมั่งมีนะฮะร่ำรวยขนาดไหน เลิกไล่ตามเป้าหมายที่ไม่ใช่ตัวของตัวเองและก็เริ่มที่จะใช้ชีวิตให้มันเหมาะสมกับตัวเองจริงๆนะครับนี่ต่างหากแหละผมว่ามันคือสิ่งที่เป็นความจริงนะฮะที่ หนึ่งเราสบายใจไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะครับเรามีความสุขเนาะ อันนี้คือเคส นะฮะ ต่อมาเรามาพูดถึงพฤติกรรมของคนที่กำลังจะเจ๊งนะฮะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็หยิบมา5พฤติกรรมนะฮะหนึ่งก็คือการใช้เงินอนาคตโดยไม่มีการวางแผนนั่นแหละ ก็ มีบัตรเครดิตนะก็รูดไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง หลายคนอาจจะเอารายได้นะครับที่ มันยังไม่ได้เกิดขึ้นมาเลยนะเอามารองรับหนี้ที่มีอยู่แล้ว อาจจะผ่อนรถผ่อนมือถือผ่อนบ้านนะผ่อนทุกๆอย่าง ทั้งที่ไม่มีเงินเย็นเลยนะไม่มีเงินสำรองเลย แล้วก็ ไม่มีแม้แต่สลิปเงินเดือนที่แน่นอนนะบางคนอาจจะเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะฉายภาพให้เห็นก็คือ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่มีการวางแผนไม่มีการเตรียมการนะครับเขาจะทำทุกอย่าง และเขาก็จะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะฮะรู้ตัวอีกทีก็คือ อยู่ในวงจรนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสองก็คือ จะไม่กล้าดูบัญชีเนาะจะไม่กล้ายอมรับความจริงนะความเจ๊ง เริ่มจาก ใจนะที่ไม่กล้ายอมรับว่า กำลังมีปัญหายังคิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะทั้งที่ยอดหนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกเดือน บางคนเนี่ยถึงขั้นไม่กล้าเช็คแอปธนาคารเลยนะเพราะว่ากลัวว่าจะเห็นยอด เนาะ แต่ว่าถ้าเรายอมรับความจริงแล้วเรารู้สึกว่าโอเค เรารับได้นะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะคนที่ทำก็คือตัวเราเองนะไม่ใช่คนอื่นคนใด 3ก็คือการใช้เงินเพื่อรักษาหน้าตานะครับ อยากจะให้คนอื่นเห็นว่า เราก็ยังใช้ชีวิต แฮปปี้ดีอยู่นะก็ยังไปได้อยู่นะฮะ เลยยังแต่งตัวแพงๆนะเที่ยวหรูๆกินดีๆเนาะทั้งที่ในใจก็รู้ว่ามันฝืนนะ แต่ว่ากลัวคนอื่นรู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังแย่เนาะก็เลยพยายามสร้างภาพลักษณ์เหล่านี้เนี่ยนะเพื่อกันไว้ แต่ผมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆก็คือเวลาที่เราอยู่บ้านคนเดียวนะปิดประตูเนาะอยู่ในห้องคนเดียวเงียบๆนะ คุณเป็นคนแบบไหนล่ะระหว่าง นั่ง ดู Netflix นะนอนดู Netflix กินอะไรอร่อยๆนะครับหรือคุณกำลังเครียดกำลังกลุ้มว่าจะสิ้นเดือนแล้วจะหาเงินที่ไหนไปคืนเจ้าหนี้ดี นะฮะผมว่ามันวัดมันเช็คกันตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นคนที่ มีการวางแผนมีการเตรียมการมาอย่างดีนะครับมันก็สบายเนาะอาจจะมีหนี้แต่ว่าด้วยรายได้ที่ตัวเองมีเนี่ยก็สามารถ ผ่อนชำระหนี้ไหวนะผ่อนชำระหนี้ได้ ยอดหนี้ที่เรากำลังชำระอยู่นะฮะมันก็ไม่ได้เกิน 50% ของเงินได้ที่เราหาได้ในแต่ละเดือนเนาะ ผมว่าตรงนี้แหละมันคือจุดเช็คที่สำคัญนะครับ4ครับก็คือไม่มีเงินฉุกเฉินนะครับแล้วก็ไม่มีแผนสำรองเงินหมดเมื่อไหร่ทุกอย่าง จบนะฮะ ค่ารักษาพยาบาลค่าซ่อมบ้านค่าผ่อนบ้านเดือนนี้นะครับถ้าไม่มีเงินสำรองแม้แต่เรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะฮะ และก็ข้อที่5ครับก็คือลงทุนในสิ่งที่ตัวเองนั้นไม่เข้าใจนะฮะเพราะว่าอยากจะรวยเร็วๆเนาะอยากจะมีเหมือนคนอื่นเขานะครับ เลยเชื่อคำชวนจากคนใกล้ตัว อินกับรีวิวในออนไลน์นะครับแล้วก็ลงทุนโดยที่ไม่ศึกษาความเสี่ยง ไม่รู้ว่าธุรกิจนั้นทำงานยังไงนะครับธุรกิจนั้นหาเงินยังไง พอขาดทุนก็เสียทั้งเงินแล้วก็เสียทั้งความมั่นใจในท้ายที่สุดนะฮะ สุดท้ายความเจ๊งเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบแต่ว่ามันคือกระจกสะท้อนว่า เราต้องเปลี่ยน บางครั้งเราต้องเจอกับรอยร้าวนะครับถึงจะเห็นว่า บ้านเราเนี่ย ไม่มีรากฐาน บางครั้งเราก็ต้องพัง ถึงจะเริ่มสร้างใหม่อย่างถูกวิธีนะครับและบางคนก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะเพราะว่าเขารู้แล้วว่าถ้าจะเจ๊ง ก็ต้องเจ๊งให้ได้บทเรียนนะครับก็คือ ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้มันผิดอันนี้มันพลาดและมันเจ๊ง นะฮะแล้วเราก็สามารถ ปรับตัวเองใหม่เปลี่ยนตัวเองใหม่ว่าทำอย่างเงี้ยยังไงมันก็เจ๊งทำอย่างเงี้ยชีวิตยังไงมันก็ไปไหนไม่ได้ งั้นลองอีกทางนึงไหมนะฮะทำสวนกันเนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่าทำงานเท่าไหร่ก็เงินไม่พอใช้นะครับหนี้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเครียดแต่ว่าก็ยังใช้เงินอยู่นะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ เงินที่หามาได้เนี่ยมันหายไปไหนในทุกๆเดือนนะครับก็อย่าเพิ่งโทษใครนะ ก็ลองเริ่มจากเราสำรวจตัวเราเองก่อนนะครับลองถามใจว่า เรากำลังใช้ชีวิตแบบคนที่กำลังจะเจ๊งอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าจริงๆแล้วชีวิตเรากำลังจะดีขึ้นนะครับอ่ะไม่มีใครตอบคุณได้เท่ากับตัวของคุณเองเนาะ คราวนี้ อันดับถัดไปครับผมจะมาแชร์วิธีทำให้ตัวเองยากจนข้นแค้นนะฮะ นี่คือคู่มือการทำให้ตัวเองจนลงเรื่อยๆนะครับอย่างได้ผลนะฮะ ก็เป็นคำเตือนขึ้นไว้เลยว่าอย่าทำตามนะฮะ อันนี้ก็คือเป็น case study เนาะ วิธีทำให้ตัวเองยากจนอย่างได้ผลนะครับหนึ่งก็คือการ ใช้จ่ายก่อนเก็บทีหลังนะฮะหรือไม่ต้องเก็บเงินเลยก็ได้ครับ ชีวิตที่มีความสุขนะฮะ เงินเนี่ย เอาไว้ค่อยคิดทีหลังก็ได้เอาชีวิตก่อนนะเราต้องมีความสุขวันนี้นะฮะอยากกินอะไรอยากใช้อะไรจัดเลยนะฮะ รูดบัตรก่อนนะเงินเดือนออกค่อยว่ากัน แล้วก็ จ่ายให้หมดนะฮะ แล้วก็เก็บเศษ ถ้ามันมีเศษนะฮะ นี่คือสูตรล้มละลายนะฮะก็คือรายได้เท่าไหร่ใช้ให้หมด หรืออาจจะใช้เกินกว่ารายได้ที่หาได้นะฮะ อันนี้คือข้อที่1 2ครับก็คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนมีมือถือเครื่องใหม่นะเราก็ต้องมี เพื่อนที่ญี่ปุ่นเราก็ต้องไปบ้างเนาะ ต้องโชว์ว่า เราก็ไม่แพ้ใครนะครับแม้จะรูดบัตรเครดิต3ใบพร้อมกันก็ตามนะฮะนี่คือสูตรพาตัวเองแย่นะฮะ ก็คือใช้เงินเพื่อรักษาหน้าตาไม่ใช่เพื่อตัวเอง3ก็คือลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ หวังที่จะรวยเร็วๆนะ มีใครบอกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมาแน่ก็จัดไปนะครับ all in ไปเลยนะคริปโตตัวไหนพุ่งก็ใส่ให้หมดหน้าตัก ไม่ต้องวิเคราะห์ไม่ต้องศึกษาขอแค่ ได้ยิน เสียงนะฮะเล่าลือไปตามลุ่มแม่น้ำเราก็จัดไปนะนี่คือสูตรเจ๊งใน3เดือนนะ โลภบวกไม่รู้นะ บวกไวเกินไปนะจะเท่ากับชิบหายตลอดนะฮะ โลภบวกไม่รู้บวกความมักง่ายนะครับเท่ากับชิบหายตลอด นะฮะ5ครับก็คือไม่พัฒนาตัวเองเพิ่มเลยเนาะได้งานแล้วก็พอใจละนะฮะพอใจกับงานที่มี ไม่ต้องไปหาความรู้ไม่ต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คิดว่า เงินเดือนตัวเองเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเองนะงานเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันก็จะมั่นคงต่อไปนะฮะทุกวันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่าองค์กรที่บอกว่าตัวเองจะมั่นคง เขาก็สามารถเอาเราออกก็ได้เพื่อที่เขาจะได้มั่นคงนะก็เป็นไปแล้ว นะฮะ อเมริกาเวียดนามเขาทำให้ดูแล้วนะครับว่าการปรับลดตำแหน่ง เป็นยังไงนะครับ การขึ้นภาษีเป็นยังไงนะเขาทำให้ดูแล้ว ต่อไป สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ถ้าคนที่เตรียมตัวก็โอเคคุณรอดแต่ถ้าคุณไม่เตรียมอะไรไว้เลยก็เตรียมตัวนะครับ6ครับก็คือการคิดว่าคนอื่นจะมาช่วยตลอดนะฮะยังไงพ่อแม่ก็ต้องช่วยยังไงแฟนก็ไม่ทิ้งหรอกนะยังไงรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้เราลำบากแน่ๆแต่ว่าพอถึงวันนั้นจริงๆครับก็ไม่มีใคร อยู่ข้างเราเลยนะฮะ นี่คือสูตรสิ้นหวังระยะยาวก็คือการฝากชีวิต ไว้ในมือคนอื่นนะยังไงคุณก็ ไม่สามารถ control อะไรได้เลยคุณต้องหวังคนอื่นตลอดหวังพึ่งพาคนอื่นตลอด คุณพึ่งพาตัวเองไม่ได้เลย นะฮะ7ครับเลี่ยงความจริงตลอดเวลานะไม่กล้าดูยอดหนี้ไม่กล้าที่จะเช็คบัญชีเงินฝากนะฮะ แล้วก็บอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะฮะทั้งที่ไม่เปลี่ยนอะไรเลยพาตัวเองไปเจ๊งช้าๆอย่างมั่นคงนะสรุปครับ ถ้าอยากจนเนี่ยก็แค่ใช้ชีวิต แบบที่ไม่รู้จักตัวเองนั่นแหละนะฮะ นั่นก็แปลว่าคุณอาจจะ เริ่มเห็นแล้วว่า ถ้าเรายังเปลี่ยนตอนนี้นะมันก็ยังทันนะฮะ ความรวยเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนนะฮะแต่ว่าการไม่จนลงเรื่อยๆนี่แหละ มันสำคัญเนาะ ก็คือไม่มีใคร ทำให้เรา จนได้นะถ้าเราไม่ยอมเนาะ แล้วก็ไม่มีใครทำให้เรารวยได้ถ้าเราไม่อยากนะนี่เป็นคำพูดของโค้ชหนุ่มนะผมรู้สึกว่านี่จริงที่สุดละเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็น คน control ชีวิตคุณได้เองก็คือตัวคุณนั่นแหละนะไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่นายกนะไม่ใช่ผู้นำที่ไหนเลยก็คือตัวคุณนั่นเอง นะที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในวันที่คุณตกระกำลำบาก ในวันที่คุณตกงานในวันที่คุณไม่มีเงินใช้นะฮะ มีแค่ตัวคุณ ในอดีตเท่านั้นนะฮะ ที่จะทำให้คุณนั้นเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าเจ๊ง นะครับก็คือพฤติกรรมที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้แหละนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย หลายวันมานี้ผม เริ่มปรับ นาฬิกาชีวิตใหม่นะฮะ เราก็รู้สึกว่าโอ้เราไม่ไหวเราเพลียจริงๆเราไม่สามารถอัดคลิปตอนดึกได้นะผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ถ้างั้นเลิกงานมาเดี๋ยวเรานั่งสละเวลา10 นาทีนิดๆเนี่ยนะมาอัดคลิปจากนั้นเราก็ไปออกกำลังกายของเรานะผมกำลังปรับอยู่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะ ลงให้ดู นะฮะ ผมว่าไม่เกินสักทุ่มสองทุ่มเพื่อนๆน่าจะได้ดูนะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่มีใคร ทำให้เรา จนได้ไม่มีใครทำให้เรารวยได้นะครับมีแค่ตัวเราเท่านั้นแหละ ถึงแม้ว่าคุณจะได้รับการส่งต่อมรดก จาก พ่อแม่คุณก็ตามนะครับถ้าคุณไม่รู้จักวิธีการบริหารจัดการ ไม่รู้จักวิธีการใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด สักวันหนึ่งมันก็ต้องอันตรธานหายไปนะครับเจ๊งโดนเขาหลอก นะฮะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะโอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ